สวัสดีครับวิถีควาญชราพาช้างมากินหญ้า กินไปย่ายกินไปอยู่ในห่มสำ <coughs> ห่มเผา กินหน้าหญ้าอยู่ห่มเผา หญ้าก็งามงามพี่น้องหญ้างาม งามดีมือ พามากิน กินหญ้างามงาม แต่ว่าแขวบ่ค่อยดีพี่น้อง กินกับบ่กิน บ่ดึงเงี้ย ดึงสันๆแต่ปลาย คือสิแขวบ่ค่อยดีวะ จังได๋สิกินให้ดีๆบ่ จังว่าล่ะแขวเพิ่นบ่ค่อยดี คือคนเนี่ย คนถ้าแขวบ่ดีก็สิกินอาหารก็สิกินอาหารแข็งๆหยาบๆแน่ก็บ่ได้ สร้างก็สิคือกันพ่อแม่พี่น้องเลย เท่านี้บ่ดีจักอย่าง แน่แน่แน่ถูอีกแล้ว ถูอีกแล้ว เตี้ย ถอย ว่า ดีอยู่บอกง่ายพี่น้อง ยามบอกง่ายก็ง่ายง่าย ดี นี่ละอย่างงามกินให้แน่ หัวถูบ่ได้สิเอาหลังถูได้บัด อ่ะ เออ มักแห้งทูน เตี้ย มา อืมเฮ้ย รับตามุยมุยอยู่ เออกินไปล่ะกินไปเออ กินให้ได้ไหม พ่อมันได้ไหม ไปใส่ก็บ่กินเสียจังเลย โอ้นพาไปกินกับเมื่อยตัว สมใจนี่พ่ออยากย่างเอาหุ่นแล้ว ย่างเอานี่บ่เมื่อยทอขี่ช้างเลย โยกเยกโยกเยก ทั้งยานตก <laughs> เฒ่าแล้วเนาะมันขี่บ่มันคือเด็กน้อย ย่านตกกับปานนั้น ขอเฮ็ดไปสั่นแล้วพี่น้องเอ้ยพอมีคน พอมีคนเฮ็ดให้เฒ่าแล้ว ถึงย่านตกมันบ่คือคนเป็นหนุ่มเลยเป็นหนุ่มนี่ ขี่ช้างนี่ว่าบ่ได้ย่านหรอก แต่หนุ่มๆอยู่ คันมันจัง จังสร้างตัวนี้นี่ ว่ามันเบิดเท่านั้น ดี ขี่ก็ง่าย เตี้ยก็เตี้ยขึ้นก็ง่าย เพิ่นยกขาให้เกือบถึงหูเพิ่นเลยพี่น้อง ยกขาทรงเอา กันเพิ่นบ่บ่ทรงสูงกะสิย่อมย่อมจังน้อยขึ้นไปเหยียบแบบย่อมย่อมจังน้อยสูงบอกบอกเพิ่นยกสูง เพิ่นก็สิยกขึ้นสูงเกือบถึงหูพุ่นล่ะ เฮาก็ย่างขาขึ้นเลย ง่าย บางโตสูงๆนี่โอ้ยขี่ยากพี่น้อง ขึ้นไปแม่เตี้ย ขึ้นไปไปเหยียบอยู่ขานี่ ข้อสร้างอยู่เพียงข้อเฮา จักสิขึ้นจังไหนบ้าง หอบเอาหอบเอา เออน่ะ กินแตะปลายพี่น้อง กินหยังกะสร้างว่าแต่กินให้ ดีคือเก่า กินลายกิน หอบเอา เออ กินได้ไหม พอมีกำลังใจนั่น เออ หอบเอา จักสิย่างไปใส่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วครับเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ขอให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง จงประสบแต่ความโชคดี ตลอดปลอดภัยจากโควิดไล ทำมาค้าขึ้นเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ ปะปะยายปะ ปะ มา สิกินกันเปล่าพี่น้องแขวแห้งบ่ดี คิดเงินก็ให้เงินไหลกองคิดทองแล้วทองไหลมา ไหลมาเทมาบ่ขาดสายคือสายน้ำพระแม่คงคาบ่มีเหตุแห่ง ให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อ สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันเชเยสัพพะตนัง พระลาพังมีโชคมีลาภตลอดกาล สวัสดีครับ